เราจะเก็บโทเค็นนะคะ พวกเหรียญเขียว เหรียญแดง เหรียญฟ้า เหรียญชมพูอะไรอย่างเงี้ย ก็ดู มันจะได้ทีละนิดทีละหน่อยแหละ ที่ครั้งที่จะเก็บเนี่ย มันจะมีทั้งหมดสามเวลานะคะ ก็คือ สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามฮอตฮิตนะคะ ที่ถามมาเยอะแล้ว แล้วก็คิดว่าทำคลิปตอบดีกว่า ก็คือเราจะเก็บโทเค็นนะคะ พวกเหรียญเขียว เหรียญแดง เหรียญฟ้า เหรียญชมพูอะไรอย่างเงี้ย เอาแค่เหรียญที่สามารถเก็บได้โดยทั่วไปนะคะ มันจะมีเวลา fix อยู่เนาะ แล้วก็มีเวลาอัปเดตรอบใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูกัน อ่ะเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อไปของทรายนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ โอเค เหรียญพวกนี้นะคะ จะมีเหรียญ อ่ะ เหรียญเขียวที่เรียกว่า Grid Coin อ่ะ ตอนนี้มีอีเวนต์นี้พอดีนะคะ มันจะเป็นลักษณะเหรียญแบบนี้เนาะ ถ้าเราอยากรู้ว่าชื่อเหรียญอะไรให้กดไปที่ด้านซ้ายนะคะ มันจะมีอีเวนต์แล้วก็จะบอกว่าเหรียญนี้ชื่ออะไรก็เหรียญนี้ที่ที่แบบมันจะชื่อ Grid Coin ทำไมเขาไม่บอกชื่อแล้ววะ ก็หลักๆอ่ะเราจะเรียกรวมๆว่าโทเค็นนะคะ ซึ่งการเก็บพวกนี้จะเก็บได้โดยที่อ่าเก็บจากการเก็บทอง เก็บอาหารมันจะมีบอกอยู่นะคะ กดไปที่ตัวเครื่องหมายคำถามเนาะเขาก็จะบอกว่า อ่าตัว mass coin นะคะ อันนี้โอ้ไม่ใช่ grid ขอโทษ มันชื่อ mass เนาะจำผิด ถ้า grid เนี่ยจะเป็นเหรียญแดง ซึ่งอันนั้นอาจจะเดินเป็นเขาวงกตนะคะ ก็จะลักษณะการเก็บเหมือนกัน มันจะมี mass coin ที่เป็นเหรียญเขียวก็คือเหรียญนี้เนาะ แล้วก็มีเหรียญแดงนะคะ ที่เป็น grid coin นะคะ แล้วก็มีเหรียญอีกอันนึงก็คือเหรียญที่ชื่อว่า Tower Coin นะคะ ซึ่งผ่านไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่สามารถเก็บได้ด้วยการที่เราจะต้องมาเก็บอาหาร อ่ะเขาก็จะบอกนะคะ เก็บทอง เลี้ยง อ่า ให้อาหารมังกรไปสู้นะคะใน temporary quest นะคะ แล้วก็มีการผสมมังกร ฟักไข่มังกรตามระดับความยากนะคะ ซึ่งแม็กซ์สูงสุดเนี่ย จะเก็บได้ที่ หกร้อย เหรียญต่อครั้งนะคะ โดยที่ครั้งที่จะเก็บเนี่ย มันจะมีทั้งหมด สาม เวลานะคะ ก็คือ อ่ะ เดี๋ยวเอาตามความเข้าใจก่อน คือสามเวลา แต่ว่าเวลาละ หกร้อย เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นในหนึ่งวันเนี่ย เราจะสามารถเก็บได้จาก เขาเรียกอะไร หกร้อย นะคะ คูณสาม อ่า ก็จะเป็น เนี่ย แม็กซ์สุดนะคะ มันจะ หกร้อย คราวเนี้ย สามครั้งถูกปะ หกร้อย อ่ะ เก็บได้วันหนึ่งสามเวลา เดี๋ยวเราจะมาบอกเวลานะคะ ก็ได้เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญต่อวัน ถ้าขยันเก็บละทุกรอบเนี่ย เก็บได้เท่านี้นะคะ แล้วก็ทำทุกอีเวนต์เลย คือมันไม่ใช่ว่าจะฟักไข่นะคะ ที่แบบยากๆแล้วได้เต็มแม็กหกร้อยอย่างเดียว คือเก็บรวมๆทั้งหมดเนี้ย บวกบวกกันเนี่ย ไม่ว่าจะไปทำอีเวนต์อะไรเงี้ย มันสูงสุดได้แค่หกร้อยนะคะ โอเค อ่ะ ตามความเข้าใจนี้ก่อนเนาะ แล้วก็สามเวลาที่เก็บนะคะ ก็จะมีเวลา ตอนนี้มันอัปเดตแล้ว สมัยก่อนมันจะเป็น อ่า ช้ามาชั่วโมงหนึ่งนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงเจ็ด ไม่ใช่เจ็ดโมง เริ่มตั้งแต่ห้าโมง ตีหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเท่าไหร่นะ เก้าโมง ตอนนี้ขยับเวลาบวกอีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ อันนี้จะเป็นการอัปเดตช่วงหนึ่งก็คือ อ่า จะเป็นช่วงเวลาใหม่แล้ว เพราะว่าเหมือนพวก Heroic Race มันก็ขยับเป็นหกโมงเนาะ ก็เริ่มตั้งแต่ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาใหม่นะคะ ก็จะเป็นเขียนเห็นไหมอะ ถ้าเวลาเก่าเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราอธิบายก่อนเพื่อไม่ให้งง หรือว่าเราไม่ควรพูดเวลาเก่า อ่ะ เวลาเก่าชิปป้าก็จะเป็น สิบเจ็ด เริ่มตั้งแต่ ห้า พี เอ็ม โอ้ งงปะ อ่ะใหม่ ห้าโมงเย็น อ่ะ เราจะเอาเป็นเวลาไทยแล้วกันนะคะ สิบเจ็ด น สิบเจ็ด น บวกไปอีกเจ็ด นะคะ ก็สิบสี่ เที่ยงคืน อ๋อ ตีหนึ่ง ตีหนึ่ง ลืมไป ไม่ใช่ ไม่ใช่ บวกแปด ตีหนึ่ง แล้วก็เวลาสุดท้ายเนี่ย อ่า เป็นช่วงบวกไป เป็นเก้า อ่า อันนี้ก็จะเป็นเวลาเก่านะคะ ซึ่งอันเนี้ยไม่ใช้แล้ว อันนี้เวลาเก่านะคะ เราจะมาดูเวลาใหม่ ตอนนี้มันบวกทั้งหมด เพิ่มอีกหนึ่งชั่วโมง เหมือนตาม Heroic Race ไม่รู้ว่าทำไมเขา อ่า บวกให้เรา อาจจะให้เราเล่นอีเวนต์เพิ่มนะคะ ตอนนี้เวลาใหม่นะคะ ก็จะเป็น อืม บวกอีกหนึ่ง สิบแปด นะคะ ก็คือหกโมงเย็น เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันด้วยการกดว่า สิบแปด เนี่ย มันยังกดได้อยู่หรือเปล่า คือทรายอะรอเวลาอัดคลิปหลัง สิบแปด นะคะ ก็คือหลังหกโมงเย็น เพราะว่าก่อนหน้านี้ทรายเก็บไปแล้วรอบก่อนหน้านี้ แล้วมันหมดแล้วนะคะ มันก็เลยต้องรีเซ็ตรอบใหม่นะคะ แล้วก็เวลาตีสองอ่ะ บวกแปดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เวลาสุดท้ายนะคะ ก็เป็น สิบโมง มันจะรีเซ็ตทุกๆเวลาดีนะคะ ให้ทุกคนจำเวลานี้ไว้ นี่นี่นี่หกโมงเย็นนะคะ เริ่มตีสอง แล้วก็ตอนสิบโมง คือมันไม่จำเป็นต้องตื่นมาตีสองก็ได้ แต่ว่าเก็บก่อนสิบโมงอ่ะ แล้วรอบสิบโมงอ่ะ ก็เก็บหลังจากนั้นได้ต่อเนื่องกัน ก็คือแบบถึงเก้าโมงห้าสิบเก้าอ่ะ เก็บรอบช่วงตีสองถึงเก้าโมงห้าสิบเก้านะคะ แล้วก็สิบโมงจนถึงเนี่ย ก่อนที่จะหกโมงอ่ะ ก็ได้อีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้ในการเก็บโทเค็นนะคะ ใช้ได้กับสามเหรียญก็คือเหรียญแดง grid coin เหรียญเขียวนะคะ ที่เป็น mass coin แล้วก็เหรียญ tower coin นะคะ ที่เป็นเหรียญสีฟ้าที่ไต่ขึ้นไปบน tower เนาะ อ่ะ จบแล้ว อ่ะ วิธีเก็บเนี่ย อ่ะ ก็ดู มันจะได้ทีละนิดทีละหน่อยแหละ อืม อะไรแบบเนี้ย เราก็เก็บง่ายๆด้วยการที่ เดี๋ยวนะ อันนี้เหลืออีกกี่ชั่วโมงอะ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการเก็บ ปึ๊บ อ่ะ ใช้เสานะคะ Speedy and Greedy ได้เลย ถ้าใครมีบอกแล้วว่ามันจะประหยัดเวลาเก็บมาก แต่ว่า เออ บางทีมันก็เครื่องค้างเนาะ เห็นปะ ว่าเหรียญมันจะปึ๊บเลยนะคะ Speedy and Greedy ทำยังไงบ้าง แล้วก็ขึ้นเสายังไงบ้าง เดี๋ยวแปะคลิปด้านขวานะคะ เราจะพูดกันแค่เรื่องเหรียญเนาะ มันจะทำให้เราเก็บของได้ไว ไม่ต้องมานั่งจิ้มนะคะ ซึ่งตอนนี้ทรายไม่รู้ว่ามันแม็กซ์สุด หกร้อย หรือยัง วิธีพิสูจน์ก็ลองไปทำ อ่า อย่างอื่น เช่น อ่ะ เขาบอกว่าอะไร เลี้ยงมังกรก็ได้ใช่ปะ มันจะได้เหมือนกันนะคะ เห็นป่ะว่าเหรียญนะยังออกอยู่ แปลว่าทรายยังเก็บไม่ครบ หกร้อย อ่า หรือว่าฟักไข่ เช่นปึ๊บอ่ะ หาที่วางไข่ก่อนอ่ะก็จะได้เหรียญมานะคะ ซึ่งมันตามระดับความยากนะ อย่างที่บอก อันเนี้ยไม่ได้ คือตัวเนี้ย อ่ะ อันนี้แปลว่าเหรียญหมดแล้ว ตัวเนี้ยมันเป็นแค่ rarity C ไง ก็เลยได้ หกสิบเอ็ด นะคะ แต่ถ้าอ่า rarity ที่สูงขึ้นไปอีกอ่ะ มันก็จะยิ่งได้เยอะนะคะ อย่างเช่นตะเกียบที่บอกว่า legend อ่ะ ก็จะได้ไปเลย max หกร้อย ถ้าเกิดฟักออกมานะ ก็ไม่ต้องเก็บไม่ต้องให้อาหารไม่ต้องเก็บทองแหละ ฟักอย่างเดียวก็ได้ หกร้อย เต็มรอบเลยนะคะ พยายามเก็บให้ได้ หกร้อย จนกว่าจะเนี่ยทำภารกิจแล้วไม่มีเหรียญขึ้นนะ อันนี้ก็ถือว่าเราสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะขายไป เพราะว่าไม่ใช้ นี่ก็จะเนี่ยก็ไล่ทำภารกิจจนกว่ามันจะแม็กหกร้อยให้ได้ต่อครั้งอ่ะ มันถึงจะได้สูงสุด พันแปดร้อย ต่อวันนะคะ แล้วก็จะได้เป็นเหมือนแบบถ้าเป็นสายฟรีอ่ะ แนะนำวิธีนี้นะคะ ก็เก็บทุกรอบ สาม รอบ สาม เวลา วันละ พันแปดร้อย มันก็จะไล่ทันแต่ต้องขยันหน่อยแหละ สายฟรีจะต้องขยันนะคะ แล้วก็ อ่า ถ้าใครอยากเสียตังค์อันนี้ก็ไม่เป็นไร มันเป็นวิธีลัดอยู่แล้วอะ ตามใจตามโปรแล้วก็ตามความสะดวกนะคะ แต่วิธีเก็บฟรีก็จะมีเวลาประมาณนี้ แล้วก็วิธีเก็บก็เนี่ยเลยทั้งหมด แปด ภารกิจนะคะ อ่ะ อีกภารกิจหนึ่งเดี๋ยวพาไปดู มันก็จะมี battle ช่วงหนึ่งก็คือมี quest อะไรแบบเนี้ย เห็นป่าวว่ามันจะมี quest ขึ้นว่าแจกเหรียญนะ อันนี้ก็อันเนี้ยที่เป็น วี เอส นะ มันก็จะแจกเพิ่มเติม ซึ่งอันนี้จะได้เพิ่มนะคะ จาก หกร้อย ไปอีก อ่ะ เหมือนเป็นภารกิจแยก เอ๊ะ หรือว่ารวมนะ อันนี้ไม่แน่ใจอะรวมหรือแยกนะ อ่ะ อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจละกัน คิดว่าได้เพิ่มอะมีใครรู้บ้าง อ่ะ อันนี้เป็น คำถามแล้วกันนะคะ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อย คือ หกร้อย จากภารกิจอื่นแล้ว อันนี้รวมไหม หรือว่าอันนี้ก็คือบวกอีกนิดนึง อันนี้ตัวใหม่นะคะ ชื่อว่า High Bloody Moon นะคะ ที่สายเพิ่งรีวิวคลิปล่าสุดไปเลย เดี๋ยวไปดูคลิปนั้นนะคะ ว่าน้องเป็นยังไงบ้าง เนี่ย สู้ไม่กี่ครั้งก็ได้สีลบเลยเนี่ย ได้มาแล้ว ยี่สิบห้า เหรียญนะคะ มันก็จะเป็น stage เนาะ เราก็สู้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเก็บหมด อันนี้ก็จะช่วยให้เราเก็บโทเค็นเหรียญพวกนี้ได้เยอะขึ้นนะคะ เราก็ไปดูกัน หมดแล้ว แล้วเราก็จะไปดูเรื่องอ่า การเดินเส้นพวกนี้นิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่ทรายก็จะไปหาเส้นที่มันมีของที่น่าสนใจ เส้นที่จะมีเวลาปลดล็อกแบบต้องรออะไรเงี้ย บางทีมันน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือตามเส้นตามสายพวกนี้มันจะมีของ ที่มี แบบรออีเวนต์เปิดหรืออะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นเนี่ย อันเนี้ยต่อไปจะมี runner ก็ต้องรออีกสามวันอะไรเงี้ย แต่ว่าเส้นนี้นะคะมัน ไม่ต้องปลดล็อกจากเส้นอื่น แล้วก็ถึงเวลาแล้วก็คือน้องไซแมนดราก้อนนะคะใจอยากเดินเส้นนี้รอบเนี้ย ก็เนี่ยมาที่นี่มันจะมีกล่อง H อยู่ให้เราลุ้น เป็นนักล่ากล่อง H อยู่นะคะ ถ้าเก็บโทเค็นได้มากพอก็จะพยายามเก็บให้เยอะขึ้นนะคะ เคยมีคลิปเปิดสามกล่องจากการไล่เหรียญพวกเนี้ยแหละ มีน้องบอกว่าทำอีก เหนื่อยมาก ตอนนั้นพยายามเก็บเหรียญแล้วก็ฟรีด้วยนะ ไม่ไม่ทรงไม่ซื้ออะไรทั้งนั้นนะ ไม่เติม ขยันเก็บมาก ตอนนั้นก็พยายามทำให้ทัน จะบอกว่าเส้นพวกที่มีของแบบสวยๆงามๆแบบของดีๆเนี่ยมันค่อนข้างจะแพงในแต่ละ step ก็เลยอยากจะให้ ขยันเก็บกันหน่อยนะสายฟรีมันพันแปดอ่ะมันก็ได้เยอะอยู่นะคะ เห็นปะเดินแป๊บเดียวก็โอ้เหรียญไป ตาละสี่ร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยโอ้จนไวมาก ได้โทเค็นห้าสิบ อ่ะต่อไปก็ต้องหกร้อยแล้วแหละ ขึ้นหลักห้าร้อยเนี่ย ใส่ L ได้อาหารเจ็ดแสนเนี่ยเวลาเล่นอีเวนต์นะคะแบบถ้าเราแบบเล่นชิวๆแบบไม่ได้อะไรมากไม่ได้เก็บตัวอย่างน้อยก็มาเล่นสักหน่อยเก็บอาหารได้เยอะมากนะต่อรอบเนี่ย เนี่ยอุ้ยได้เพชรด้วยอะไรเงี้ยทรายพยายามจะบอกว่าเอออีเวนต์อ่ะบางทีมันจะมีอีเวนต์ที่ก่อน Heroic Race หรือหลัง Heroic Race มันมาแบบชิวๆอ่ะเราก็เข้าไปเก็บของนิดๆหน่อยๆนะคะบางทีแบบเนี่ยอย่างเงี้ยเพชรสิบเม็ดอาหารหลักแสนซึ่งเวลาเราปลูกเองเก็บทองเองอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบไม่ได้อัตราเยอะขนาดนี้นะคะก็มาเล่นเล่นอีเวนต์หน่อยไม่ได้มังกรก็ไม่เป็นไรนะแต่ละเส้นเนี่ยมันก็จะมีของที่แจกเยอะอยู่ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถึงนี่มาโอ้อีกแปดวันยี่สิบสามชั่วโมงถึงแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกล่อง H กันนะคะถ้าเกิดมาถึงนี่แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใส่ได้อะไรเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะก็ประมาณนี้แล้วกันหวังว่าจะช่วยตอบคำถามจากหลายๆคำถามที่ถามเข้ามาเพราะว่าคำถามนี้เยอะมากแล้วยังไม่ได้เคยทำเป็นคลิปให้เลยนะคะก็ถึงเวลาสักทีนะคะช่วงนี้ไซก็พยายามแบบจัดตารางนู่นนี่นั่นนะคะเริ่มว่างและเราก็จะไปเจอกันบ่อยๆนะคะบุกกับอืมเดี๋ยว เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างละกันโอเควันนี้ไปแล้วค่ะขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเย้